สวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อนาเดียค่ะ
เรียนอยู่คณะสาขาอะไรครับ
คณะศิลป์สาขารปสค่ะมสุราษฎร์ค่ะ
สถานะของเราครับ
โสดสนิทค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหน ผมคนนี้อาสาไปส่ง
สเปคที่ชอบเป็นยังไงครับ
คนที่พูดกันรู้เรื่องก็พอค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
แบบนี้ได้ไหม
แบบนี้ได้ไหม
ว่าชอบจังเสียถูกใจจังหูแต่ไม่รู้เธอนั้นโมเด็กใคร
ถ้าหากว่าเราเป็นผลไม้อยากเป็นอะไรครับ
ส้มค่ะ
ทำไมอะ
มันซ่าซ่า
ระหว่างทะเลกับภูเขาเราชอบไปไหนครับ
ชอบทะเล
ทำไมถึงชอบทะเลอะ
มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอะถ้าเขารู้สึกว่ามันลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ชอบ
ไปทะเลไปภูเขาด้วยกันไหม
ได้นะคะพี่ว่างเลยนะ
พาคุณดีมาเที่ยวปักใต้ ปักใต้บ้านเรา
ถ้าหากว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเราอะอยากบอกว่าอะไรครับ
ทักมาเลยค่ะ DM มาได้เลยค่ะ
บอกว่าหน่อยครับ
DDDEAR_2 ค่ะ
ขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยครับ
ตลก น่ารักอ่องๆหน่อย
อยากบอกว่าหลงรัก อยากแลกมาทุกใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอนั้นมีใครแล้วหรือยัง
Mega Style
เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมาย